รถเก๋งขนาดกลางนะครับ เครื่อง1,500นะครับ จากหน่วยงานนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่ามาจาก TR Car Solution นะครับ รถคันนี้บอกเลยว่าประวัติศูนย์แท้นะครับ โครงสร้างสภาพเดิมนะครับ เป็นรถเก๋ง Vios นะครับ เครื่องนะครับ 1,500 cc ตัวเก๋งขนาดกลางนะครับ ได้ออปชันที่ครบเครื่องนะครับ สภาพน่าใช้สมรรถนะดี และด้วยดูบอดี้รถเขาครับ ผมบอกเลยว่ามีความกว้างนะครับ กว้างโปร่งออปชั่นครบแอร์แบ็กมีให้ครบรอบคันเนาะและก็ที่สำคัญนะครับ สภาพสวยดีไซน์งามๆแบบนี้นะครับขับคล่องตัวในเมืองก็ได้นอกเมืองก็ดีนะครับ ตัวนี้ออกแบบมานะครับเพื่อใช้นะครับเป็นรถสามัญประจำบ้านที่ทุกบ้านควรมีนะครับถ้านึกถึงรถเก๋งสักคันต้องนึกถึง Vios นะครับเครื่อง1,500 gen นี้นะครับเป็น gen ใหม่ๆปี 20 นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับปี 20 คันนี้ผมบอกก่อนเลยว่าราคารถราคาดีนะครับไม่ถึง 400,000 ออกไปก็บอกเลยว่าครึ่งๆเลยนะครับถูกลงครึ่งหนึ่งนะครับ Vios เครื่อง1,500ตัวนี้นะครับดีไซน์สวยออปชั่นครบจริงนะครับและที่สำคัญนะครับรถที่เป้เอามานำเสนอข่าวนี้บอกเลยว่าลูกค้าคันที่ได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ จะคุ้มแค่ไหนโปรมีอะไรบ้างนะครับดูคลิปนี้ให้จบบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเรามาดูกันนะครับ Vios เครื่อง1,500ตัว Mid นะครับเป็นตัวรถรองท็อปปี 20 นะครับที่ออปชั่นได้มาครบเครื่องนะครับคันนี้นะครับคุ้มค่ามากๆนะครับราคาแค่ 379,000 นะครับรถวิ่งใหม่รถวิ่งน้อยนะครับรถปีใหม่วิ่งน้อยนะครับรถอยู่ประมาณ 5 ปีนะประมาณ 5 ปี 4 ปีกับอีก 1 เดือนนะครับรถ 5 ปีสภาพแบบนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับใครได้ไปบอกเลยคุ้มนะครับสันคมด้านข้างสภาพชัดเจนนะครับตัวออปชันนะครับไฟหน้าเนี่ยตัวนี้ดีไซน์มานะครับได้ในเรื่องของความเก๋ความหล่อนะครับเป็นไฟหน้าแบบตัวโปรเจคเตอร์พร้อมรมดำด้านในนะครับแล้วก็มีไฟ daytime ขณะสตาร์ทให้ด้วยครบๆเลยเดี๋ยวเป้จะพาดูนะครับไปทีละจุดทีละคันเนาะแล้วก็ ตัวกันชนหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับพร้อมกับไฟตัดหมอกติดมาให้แล้วครบๆพร้อมกับตัวไฟหรี่นะครับตัวนี้นะครับพิเศษอย่างคือมีไฟหรี่ให้นะครับจะมีรุ่นตัว Mid และตัว High ที่เป็นไฟหรี่ เป็น LED นะครับทั้งซ้ายและขวาทั้งหมด4ดวงนะครับซ้าย4ขวา4นะครับครบๆรวม8ดวงนะครับทำให้นะครับมีความหล่อมีแล้วก็มีความมีเสน่ห์เวลาใช้ขี่นะครับตัวรถนะครับฝากระโปรงต่างโครงสร้างนะครับเดิมเลยนะครับสีนะครับก็สีเดิมไม่มีกัดนะครับตรงกับในเล่มโอนได้แน่นอน 100% นะครับ และดูแม็กนะครับแม็กของเขาจะเป็นสี เรียกว่าสีเทาดำนะครับหรือสีบอลเงิน บอลเงินเข้มนะตัวนี้นะครับแม็กแท้เดิมโรงงาน ล้อนะครับใหม่กริปยางใหม่ของกุสลิสนะครับแล้วก็ตัวยางเนี่ยใหม่กริปเลยนะครับ ยางใหม่นะครับปี 23 นะครับปี 23 นะครับตัวนี้นะครับดอกล้อต่างๆเนาะก็สภาพเดิมคงความเดิมสวยเงางามนะครับส่วนสันคมด้านข้างสภาพคือบอกเลยว่าชัดเจนนะครับสภาพเนี่ยตรงนี้นะครับรถเดิมนะครับรถเดิมสีเดิมนะครับกระจกมองข้างต่างนะครับมีในเรื่องของฟังก์ชันนะครับปรับแบบไฟฟ้ามาให้นะครับไม่ได้ปรับมือนะครับปรับไฟฟ้าแล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้พร้อมครบเลยนะครับ ด้านท้ายโครงสร้างต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าเดิมนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับจากมุมด้านข้างของมุมรถนะครับความ balance ของรถนะครับองศาเรียกว่าเดิมๆมาตรฐานนะครับรถไม่มีเสียรูปองศาเลยทั้งสิ้นนะครับจุดศูนย์ถ่วงต่างนะครับได้ตามมาตรฐานเลยนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัว Mid เนี่ยจะได้เป็นตัวออปชั่นระบบเบรกนะ ABS 4 ล้อแล้วก็ล้อหน้าดิสเบรกล้อหลังก็ดิสเบรกเช่นกันนะครับด้านท้ายนะครับตัวท้ายเนี่ยท้ายก็เป็นตัวท้ายที่นะครับมีไฟท้ายเป็นตัวไฟท้าย LED ความสวยความเดิมเนาะรถเนี่ยตัวนี้นะครับมีกล้องนะครับกล้องถอยพร้อมจอ 7 นิ้วมาไอ้ 4.3 นิ้วมาให้ด้านในนะครับกล้องมีให้ครบเป็นกล้องเดิมแท้โรงงานนะครับพร้อมกับกุญแจล็อกฝาท้ายมีให้ครบเลยนะครับท้ายเดิมโครงสร้างเดิมนะครับท้ายเดิมโครงสร้างเดิมนะครับสีสันผิวพรรณรถนะสภาพเดิมเลยนะครับกระจกด้านหลังมีระบบไฟฟ้าและหมอกมาให้ครบเช่นกันนะครับเป็นของ Toyota เดิมแท้เลยนะครับ ส่วนตัวฟิล์มกรองแสงต่างๆสภาพเดิมกรองแสงอยู่ที่ 60% นะครับติดตั้งมาให้แล้วครบเดิมนะครับครบเลยนะครับคราวนี้นะครับดูรอบคันแล้ว มาต่อจุดต่อไปคือการดูโครงสร้างรถนะครับโครงสร้างนะครับที่สำคัญเวลาซื้อรถมือสองดูตรงไหนบ้างนะครับไปบอกเลยว่าคันนี้ที่ลูกค้าได้ไปนะครับคุ้มแน่นอนนะครับโครงสร้างนะครับมีการตรวจสภาพมาให้แล้วก่อนซื้อนะครับและก็จะมีการเรียกว่า present ให้ดูอีกหนึ่งรอบเพื่อให้ลูกค้าที่ไม่มีความรู้เรื่องรถนะครับได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับนี่เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คนี้เป็นเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับจะมีการใช้ตัวหุ่นยนต์ robot ยิงนะครับเป็นเครื่องยิงนะครับ จะมีในเรื่องของแผ่นเหล็ก3เหล็ก3แผ่นเนาะนี่ครับสนิทกันแบบนี้นะครับนี่คือเหล็กเดิมโรงงานนะครับแผ่นเพจเหล็กเนี้ยเหล็กเดิมนะครับเป็นชิ้นเดียวกันนะครับสีนะครับสีเดิมสีเดียวกันเนาะรถสีเนี่ยเรียกว่าไม่มีการซ่อมหรือปะใดทั้งสิ้นเลยนะครับอันนี้คือเม็ดอาร์คแท้เดิมโรงงานนะครับ ก็บอกเลยว่าคันนี้ผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับโครงสร้างทางซ้ายของเดิมนะด้วยของเดิมนะครับ เสากลางคือเสา B นะครับเรียกว่าเสา B นะครับสันคมชัดเจนหัวน็อตเดิมโครงสร้างคมๆแบบนี้นี่ครับไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนแบบนี้ไม่มีชนไม่มีทำสีนะครับสังเกตเลยนะรถที่เดิมแผ่นเพจจะต้องอยู่แบบนี้นะครับไม่มีรอยพ่นสีทับไม่มีรอยแกะรอยไขใดทั้งสิ้นนี่ครับของเดิมปี 10 รถผลิตปลายปีนะครับเดือนพฤศจิกเห็นไหม เลขเฟรมเลขเครื่องนะครับมีให้ครบๆแบบนี้นะครับส่วนเอกสารนะครับ เวลาซื้อนะครับจะมีให้สำเนาแบบนี้1ชุดนะครับ มาจาก TC Car Solution นะครับรถก็เป็นรถมือเดียวนะครับเอกสารเลขเฟรมต่างๆเห็นไหมครับอยู่ครบถูกต้อง1030ดูได้เลยนะครับ เอกสารเนี่ยต้องชัดเจนนะครับต้องชัดเจนนะครับเลขเฟรมเลขเครื่องนะครับลงท้ายด้วย5501นะนี่ครับเห็นไหมตรงไหม5501นะครับต้องตรงนะครับต้องชัดเจนแบบนี้นะครับถึงซื้อได้นะครับคราวนี้มาดูกันในส่วนต่อไปนะครับโครงสร้างนะครับตรวจดูต้นท้ายนะครับโครงสร้างเสา C คือจุดนี้นะครับ ตรวจเลยนะครับนี่ตะเข็บแม่นักชัดทุกเม็ดคมทุกจุดนะครับนี่อันนี้คือของเดิมแน่นอนนะนี่คือของเดิมนะครับหูคล้องตรงนี้เอาไว้คล้องจุ่มสีนะครับยก body นะครับเอาไปจุ่มสีโรงงานเนาะอันนี้คือของเดิมแท้ไม่มีรอยปะรอยทำใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้สภาพนี้คือชัดเจนนะครับสภาพเดิมนะครับสภาพเดิม body เดิมนะครับเบาะด้านหลังแถว2นะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเบาะหนังสีดำนะครับและก็ในเรื่องของตัวเบาะเนี่ยสภาพเบาะคือใหม่เลยนะครับตึงๆแบบนี้ใหม่ๆเอี่ยมๆนะครับมีจุดยึด ISOFIX ให้แล้วก็สาย belt 3เส้น ให้ครบเลยนะครับด้านในนะครับผมบอกเลยว่าสภาพใหม่มากรถปี 20 นะครับรถปี 20 นะครับได้สภาพที่ค่อนข้างใหม่มากนะครับคราวนี้เดี๋ยวมาดูกันที่ฝั่งขวาบ้างนะครับฝั่งขวาโครงสร้างเป็นยังไงเราตรวจเช็คกันทีละจุดเลยนะครับลูกค้าจะได้มั่นใจว่ารถที่เราเอามาขายทุกคันนะครับมีการตรวจสภาพให้แล้วให้พร้อมนะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว Mid นะครับตัวรองนะครับตัวรองท็อปเนาะ โครงสร้างนะครับสปอตเป็นอาร์ตรงนี้นะครับจริงๆไม่ต้องดูก็ได้นะครับแต่ว่าเพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจสบายใจนะครับก็เผื่อลูกค้าอยู่ทางไกลต่างจังหวัดอยู่เชียงใหม่เชียงรายภาคตะวันออกภาคตะวันตกนะครับก็ดูพร้อมกันดูคลิปนี้จบนะครับตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับคันนี้ 379,000 แล้วดูโครงสร้างที่เป้เอาเข้ามาเห็นไหมครับเดิมนะครับ เม็ดอาร์สปอตนี่ครับเดิมแท้แน่นอนนะครับเดิมๆนะครับนี่เดิมจากโรงงานนะ นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมแท้คมชัดแบบนี้นะครับของเดิมนะครับ ใครที่สนใจรถมือ2แบบนี้นะครับติดต่อหาไปได้นะครับ ปรึกษาฟรีนะครับปรึกษาฟรีนะครับแล้วก็รถทุกคันนะบอกเลยว่าสวยตรงปกแน่นอนนะครับสมัยนี้โลกออนไลน์แล้วนะครับเราขายรถมานะครับ24 ปีนะครับ24 ปีนะรถเราก็คัดมาทุกคันนะปีละ 2,000 คันที่เราขายนะครับ เราขายแต่รถเกรด A นะครับเกรด A สภาพใหม่ๆโครงสร้างเดิมเท่านั้นไม่มีแต่งนะครับ คราวนี้ก็เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับในเรื่องของพวกฟังก์ชันต่างๆด้านในเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับพวงมาลัยนะครับ multifunction มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ปรับโหมดต่างๆได้นะครับไมล์คันนี้อยู่ที่ 76,000 โลนะครับไมล์น้อยนะไมล์น้อยเลยนะครับไมล์ 76,000 โลโคตรน้อยนะครับจอนะครับ4นิ้วกว่าแล้วก็ touch screen ได้นะครับ touch screen ได้นะครับ touch screen ได้นะครับ touch screen ได้แบบนี้ touch screen ได้มี USB TP-Link วิทยุ บลูทูธนะครับ นี่ให้ดูนะครับ iPod AUX โทรศัพท์ CD เนาะมีครบทุกอย่างนะครับ และเวลาเข้าเกียร์ถอยกล้องหลัง มีกล้องให้นะครับมีกล้องให้ครบนะครับ มีกล้องให้ครบเลยนะครับบอกแนวกับยาให้พร้อมนะครับ แอร์นะครับเย็นถึงด้านหลัง2จุดแบบนี้นะครับเย็นถึงด้านหลังนะครับสภาพสวยดีไซน์งามๆสภาพคุ้มนะครับ และที่สำคัญนะตรงนี้นะครับป้ายนี้บอกเลยว่าบอกประวัติศูนย์ว่าคันนี้เข้าศูนย์เช็คระยะนะครับ อันนี้เดี๋ยวเป้เปลี่ยนให้ใหม่เพราะว่าอะไรครับเดี๋ยวเป้เปลี่ยนของเหลวให้นะครับเริ่มเป้ไปที่ 5,000 โล 6,000 โลนะครับค่อยเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ไปเปลี่ยนอีกทีหนึ่งก็ตอนที่ 81,000 โลนะครับค่อยเปลี่ยนของเหลวอีกหนึ่งรอบนะครับตอนนี้ก็ได้รถไมล์น้อยไปแล้วนะครับลูกค้าก็ไปใช้กันได้ยาวๆเลยนะครับจอสวย ทัชสกรีนได้นะครับคอนโซลดีไซน์งามๆสภาพแบบนี้นะครับ ใครสนใจนะครับติดต่อหาไปได้นะครับ 0947894848 นะครับโครงสร้างเดิมแล้วนะครับ รถทุกอย่างชัดเจนคราวนี้เดี๋ยวไปดูด้านหน้าเครื่องกับฝาท้ายนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูทีละอย่างเนาะดูฝาท้ายกันก่อนนะครับ ดูฝาท้ายก่อนนะครับด้านท้ายนะครับท้ายเป็นยังไงเรามาดูนะครับก็ให้ดูแบบเรียวๆเลยนะครับ ท้ายนะครับท้ายเดิมนะครับฝาถังตัวฝากระโปรงนี่ของเดิมนะเดิมๆสภาพสวยนะครับสภาพสวยซีลก็เดิมเห็นไหมครับรูกลมคมกิฟนี่ครับสภาพเดิมแบบนี้ สวยเลยนะครับซ้ายขวาเดิมๆหัวนน็อตไม่แกะไขขยับใดทั้งสิ้นนะครับนี่สภาพเดิมซีลเดิมแก้มต่างๆก็เดิมเช่นกันตะเข็บรอยต่อโครงสร้างบอดี้เดิมนะครับ ด้านในมีความกว้างนะครับมีความกว้างสามารถจะเรียกเข้าไปนอนได้เลยนะครับเข้าไปนอนนั่งได้ยางอะไหล่มีให้ครบนะครับซีลต่างๆสภาพเดิมสวยนะครับสภาพเดิมสวยยางแนวก็เดิมแท้นะครับนี่ของเดิมแท้จากโรงงานนะครับ รถเดิมบอดี้เดิมนะครับนี่ซีลเดิมแท้ตัวถังเดิมแท้นะครับรถเชื้อเพลิงเบนซินเนาะดูแลง่ายรักษาง่ายขับง่ายนะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะครับที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้นะครับ 379,000 นะครับถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดได้สูงสุดคือ7ปี84งวดนะครับแล้วก็ ถ้าซื้อสดก็ได้เช่นกันนะครับสตาร์ทให้แล้วไปดูด้านหน้าเครื่องกันบ้างนะครับมาด้านหน้าเครื่องเลยนะครับ พาตรวจโครงสร้างนะครับด้านหน้าเครื่องอีกจุดสุดท้ายนะครับก่อนที่จะซื้อนะต้องดูแบบนี้นะครับ แล้วไปบอกกันเลยนะครับว่าคันนี้นะครับไมล์ 76,000 โลมีคันเดียวนะครับที่เหลือไมล์แสนกว่าโลแล้วนะครับใครที่สนใจไมล์ 70,000 กว่าโลแบบนี้รีบทักหาโทรหาเป้ด่วนๆรีบหยิบมือถือแล้วโทรหาเลยนะครับไม่งั้นพลาดแน่นอน Vios ตัวมิดไมล์ 70,000 ปี 20 ด้วยนะครับรถ4 ปีกับอีก 1 เดือนนะครับได้ไมล์ 70,000 อ่ะถือว่าคุ้มมากๆนะครับมีคันเดียวนะครับรีบหยิบมือถือแล้วโทรเลยไม่งั้นคนอื่นเขาจองก่อนแน่นอนนะครับตัวเครื่องนะครับทำงานปกติสายพงสายพานนะครับเดินปกติเลยนะครับไม่มีเสียง SR ไม่มียงไม่มีหย่อนแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเป็นตัว Dual VVTi ด้วยนะครับ หัวตกซ้ายขวาเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบแบบนี้นะครับแบตเตอรี่จากการให้เปลี่ยนให้ดูแลให้นะครับโครงสร้างด้านหน้าสภาพเดิมสภาพสวยนะครับ แก้มเดิมนะครับ 1L 1R อยู่ครบนะครับหัวน็อตเดิมไม่แกะขายขยับใดทั้งสิ้นนะครับนี่สภาพสวยสภาพเดิมฝาเดิมแท้นะครับฝาเดิมแท้นะครับนี่ซีลเดิมนะครับ ตัวซีลต้องเดินแบบนี้นะครับ ถ้าไปเจอแบบที่มันคดซ้ายคดขวาอันนั้นห้ามซื้อคือฝาแบบฝาปลอมแล้วฝาทำฝาชนมานะครับอันนี้คือฝาเดิมนะครับฝาเดิมแท้นะครับหัวน็อตเดิมโครงสร้างเดิมนะครับแกล้มต่างๆเดิม 1R 1L อยู่ครบนะครับซ้ายขวาเดิมๆฝาตาปั๊มนี่ครับ อยู่ครบนะครับคันนี้นะครับ ไปย้ำก่อนเลยนะว่าราคานะครับของปี 20 เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆนะปกติถ้าราคานี้ต้องเป็นปี 19 แต่คันนี้ปี 20 นะครับปีใหม่กว่าอีกปีหนึ่งคุ้มแน่นอน ซื้อไปใช้ยาวๆ 4-5 ปีเบื่อขายได้นะครับเอามาขายคืนเราก็ได้ หรือจะขายเองก็ได้นะครับคุ้มค่ากว่าตัวปี 19 นะครับดังนั้นครับมันมีคันเดียวปี 20 ไมล์ 76,000 โลนะครับโครงสร้างเดิมสวยแบบนี้สภาพสวยน่าใช้ลูกค้าครับผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาท 7,000 แค่นั้นนะครับใครสนใจคันนี้ add ไลน์มาทักมาหาเป้โทรมาเบอร์ 094 789 4848 ครับ ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะครับคันนี้มีโปรให้นะครับแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีหรือ 20,000 โลนะครับซ่อมศูนย์นะติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์นี้นะครับบอกเลยว่าเป้นะครับขาย Vios Yaris นะครับ Altis นะรถทุกคันที่ขายนะครับมีโปรให้ลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับลูกค้าคนไหนที่สนใจรีบทักมาโทรมาได้เลยนะครับเบอร์ด้านล่างขวามือนี้นะครับ 094 789 4848 นะครับรับรองว่าลูกค้าได้รถสวยคุ้มค่าโปรคุ้มๆแน่นอนนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยก่อนที่จะหมดโปรนะครับบอกเลยนะครับผมบอกเลยนะว่าเดือนนี้เดือนแห่งความรักนะครับถ้าใครรักรถหารถสักคันให้ฟุงให้แฟนนะครับเซอร์ไพรส์ครอบครัวนะครับก็ลองติดต่อมาได้เลยนะครับพร้อมนะครับบอกเลยว่า fast ได้เลยนะครับสามารถจะอนุมัติได้ภายใน 3 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับหรือ 1 ชั่วโมงก็ได้นะครับขอแค่เครดิตดีประวัติดีนะครับรายได้นะครับคันนี้ขอ 13,000 14,000 ขึ้นไปออกได้นะครับผมบอกเลยว่าออกได้แน่นอนนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Vios ตัวมิดปี 10 ไมล์ 76,000 โลนะครับประวัติศูนย์เช็คได้นะครับรถเกรด A แบบนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดก็ฝากไว้ด้วยสำหรับโปรดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืม add ไลน์มาโทรมานะครับ